สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับเป็นความเคลื่อนไหวของคุณเปลวสีเงินนะครับเขียนบทความในเช้าวันเสาร์ที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชื่อบทความว่า ฟ้องจองเวรนายก บอกว่าตั้งแต่โควิดระบาดนี่เหมือนทำทุกอย่างหยุดหมดแต่จริงๆแล้วไม่หยุดเลยทุกคนยังมีหน้าที่แต่จะทำหน้าที่กันแบบไหนอย่างไรเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ไวรัสโควิด สิบเก้า โรคระบาดก็ทำหน้าที่รัฐบาลนายกนักการเมืองก็ทำหน้าที่แพทย์พยาบาลบุคลากรทางการแพทย์ก็ทำหน้าที่ คนคิดค้นวัคซีนคนขายคนซื้อวัคซีนก็ทำหน้าที่ คนช่วยสังคมคนแช่งบ่นกลตำหนิก็ทำหน้าที่พระสัปเหร่อคนดีคนเลวก็ทำหน้าที่นรกสวรรค์พญายมก็ทำหน้าที่ สุวรรณเลขาก็ทำหน้าที่จดบัญชีคนทำดีลงแผ่นทองสุวรรณเลขาก็ทำหน้าที่จดบัญชีคนทำชั่วลงหนังหมาฉะนั้นโปรดเข้าใจขณะนี้ที่เป็นอย่างนี้เพราะกรรมท่านทำหน้าที่เคลียร์บัญชีมนุษย์โลกสู่การปิดรอบก่อน เซตเวลานาฬิกากรรมรอบใหม่ฉะนั้นถ้าเข้าใจผู้บริหารต้องปรับวิถีชีวิตเศรษฐกิจสังคมคบโควิดเป็นมิตรสหายอยู่เป็นเกลอกันไปสู่โหมดทำมาหากินแต่ถ้าไม่เข้าใจก็ จนจ่อรอกรรมไปซึ่งไม่รู้ชาติไหนคำว่าโควิดหายไปจะได้ยินสมมุติได้ยินถึงตอนนั้นบ้านเมืองจะเหลือสองอย่างให้บริหารคือจนตายกับเจ๊งตาย ส่วนอดตายไม่มีในพจนานุกรมคนไทยมีแต่รนไปหาที่ตายเองแม้แต่คุณหญิงสุดารัตน์แกนนำพรรคไทยสร้างไทยเขาก็ยังทำหน้าที่วานซืนโพสต์จะไปยื่นฟ้องนายกประยุทธ์ต่อศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบในวันศุกร์ที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลาประมาณ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีในข้อหาบริหารผิดพลาดบกพร่องในการแก้ไขปัญหาโควิดปล่อยปละละเลยจนเกิดการสะเพร่าแพร่ระบาดสี่ระลอก บริหารจัดการวัคซีนผิดพลาดบกพร่องร้ายแรงเป็นการปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดหรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตหรือจงใจปฏิบัติหน้าที่หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ขัดต่อบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายเจ๊นายกโพตลอดกาลจัดเต็มมากก็ไม่แน่ถ้าเอาพลเอกประยุทธ์หลุดเก้าอี้นายกให้ได้เธอก็อยู่ในฐานะนายกรอคิวด้วยคนหนึ่งเหมือนกันเห็นบอกปรึกษาทั้งคุณโภคินพลกุลคุณวัฒนาเมืองสุขผู้ช่ำชองกฎหมายและนายกสมาคมทนายนายนรินทร์พงษ์จินาภักดิ์แล้วก็น่าจะรู้เรื่องลักษณะนี้เคยมีคนฟ้องนายกฟ้องรัฐบาลมาแล้วในหลายๆรัฐบาลไปร้องปปชให้ไต่สวนประเด็นบริหารบกพร่องผิดพลาดผิดมาตราหนึ่งห้าเจ็ดก็มีแต่ศาลยกฟ้องหมด กระทั่งปปชก็ตีตกไปทุกข้อร้องเรียนเหมือนกันความจริงคือมือกฎหมายระดับคุณระดับคุณโภคินต้องรู้ว่าเรื่องภัยพิบัติภัยธรรมชาติเรื่องโรคระบาดยิ่งเป็นโรคระบาดใหม่ทั้งโลกวงการแพทย์ยังไม่รู้จักไม่มียาไม่มีวัคซีนไม่รู้วิธีรับมือมันด้วยซ้ำในตอนแรกๆถ้าจะฟ้องเอาความผิดโน่นต้องไล่ฟ้องเอาผิดมาตั้งแต่ประธานาธิบดีสหรัฐ ทุกผู้นำกลุ่มประเทศ อี ยู ผู้นำอังกฤษรัสเซียบราซิลญี่ปุ่นเกาหลีใต้โอ้ยสรุปแล้วต้องฟ้องผู้นำแต่ละประเทศหมดทั้งโลกฟ้องเอาเป็นสาระไม่น่าจะได้แต่ถ้าฟ้องเพื่อมีชื่อในบรรทัดข่าวโอเคพอได้แต่ระวังมันจะเสียยี่ห้อด็อกเตอร์อังรัวนะท่านโภคินสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ทั้งสามท่านคุณโภคินคุณวัฒนาและทนายนรินทร์พงศ์ก็อยู่เพื่อไทยด้วยกันทราบไม่ใช่หรือตอนน้ำท่วมใหญ่นายกยิ่งลักษณ์เอาอยู่ปีห้าสี่ห้าห้านั่นน่ะเอาเข้าจริงไหม เอาไม่อยู่มีคนไปฟ้องศาลปกครองกลางหลายรายว่านายกยิ่งลักษณ์บริหารจัดการน้ำผิดพลาดทำให้มวลน้ำจมมหาจำนวนมหาศาลไหลสู่พื้นที่ต่ำออกสู่ทะเลผ่านแม่น้ำท่าจีนเจ้าพระยาและบางปะกงทำนองนั้นศาลก็ยกฟ้อง เช่นคดีที่นางสาวจรุงทิพย์หล่อรุ่งโรจน์พร้อมพวกสิบคนก็เป็นโจทก์ศาลปกครองกลางพิพากษาเมื่อ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ห้าเจ็ด ว่าผู้ฟ้องไม่ได้รับความเดือดร้อนจากผู้ถูกฟ้องแต่เกิดจากภัยธรรมชาติแม้คุณศรีสุวรรณจรรยาในฐานะนายกสมาคมต่อต้านภาวะโลกร้อนกับชาวบ้านหลายพื้นที่ก็ฟ้องนายกยิ่งลักษณ์ในลักษณะนี้เหมือนกันส่วนศาลตัดสินหรือยังผมจำไม่ได้แต่คงไม่ผิดแนวกันไปกับที่ปปชมีคนไปร้องยิ่งลักษณ์ว่าบริหารจัดการน้ำผิดพลาดจนเกิดน้ำท่วมใหญ่นั้นปปชไต่สวนแล้วเช่นกันปปชแถลงข่าวไปเมื่อปีหกสามว่าข้อกล่าวหาไม่มีมูล ให้ข้อกล่าวหาตกไปที่ผมยกมาคร่าวๆทั้งนี้ทั้งสามท่านในฐานะนักกฎหมายทั้งยังเป็นแกนนำพรรคเพื่อไทยขับเคลื่อนกลไกรัฐบาลยิ่งลักษณ์มากับมือทั้งกับคุณหญิงสุดารัตน์ที่แยกตัวมาจากเพื่อไทยมาตั้งพรรคใหม่ก็ด้วย จะบอกว่าไม่ทราบฟังดูเหมือนโง่ไปเพราะท่านต้องทราบเมื่อทราบว่าการบริหารจัดการปัญหาในเรื่องภัยธรรมชาติยิ่งกับโรคระบาดใหม่ยิ่งซึ่งเซ่อกันไปทั้งโลกอย่างนี้ด้วยแล้วที่คุณหญิงไปฟ้องรัฐบาลฟ้องนายกนี่นะถามตรงๆด้วยต้องการอะไรยิ่งคุณหญิงบอกจะไปยื่นฟ้องต่อศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบด้วยแล้วผมยิ่งไม่เข้าใจคุณนรินทร์พงศ์เป็นถึงนายกสมาคมทนายทำเรื่องนี้ให้คุณหญิงใช่ไหมขอถามแบบเกรงบารมีท่านสักนิดครับแน่ใจนะว่าฟ้องไม่ผิดศาลเพราะมูลคดีที่ท่านตั้งฟ้องนายกเป็นการกล่าวหาทุจริตต่อหน้าที่ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดหรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตหรือจงใจปฏิบัติหน้าที่หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ขัดต่อบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายนี่ความผิดตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดน่าจะอยู่ในอำนาจศาลอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองมากกว่านะท่านทนายก่อนจะไปฟ้องที่ศาลอาญาคดีทุจริตท่านนายกสมาคมทนายไปอ่านพรบจัดตั้งศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบพศ สองพัน
1 16ห้าร้อยห้าสิบเก้า ให้ตกสะเก็ดก่อนนะผิดศาลทำให้คุณหญิงหน้าแหกแล้วก็จะไม่แหกเฉพาะหน้าคุณหญิงเท่านั้นหน้าท่านนายกทนายสมาคมทนายก็จะแหกเพราะคุณหญิงด้วยนี่เป็นเพียงความเข้าใจผมนะไปหาอ่านที่ท่านชูชาติศรีแสง อดีตผู้พิพากษาศาลฎีกาโพสต์เฟซในประเด็นนี้ไว้เมื่อวานก็ได้เพื่อความชัวร์ด้านกฎหมายผมก็อ่านจากท่านและก็เข้าใจว่ามันควรต้องเป็นเช่นนั้นคืออยู่ในเขตอำนาจศาลคดีอาญานักการเมืองมูลคดีที่ฟ้องไม่อยู่ในเขตอำนาจศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบหรือคุณหญิงไปฟ้องแล้วแต่วานก็ไม่รู้นะถ้าไปฟ้องแล้วก็ไม่เป็นไรสิ่งที่คุณหญิงควรทำต่อจากนี้คือไปซื้อด้ายกับเข็มเตรียมไว้เอาไว้เย็บหน้านะนี่คือสิ่งที่ทางด้านคุณเปลวสีเงินนั้นเนี่ยนะครับเขียนเอาไว้ในเช้าวันเสาร์ที่สิบสี่เดือนสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ซึ่งก็สอดคล้อง ต้องกันกับทางด้าน คุณชูชาติศรีแสงอดีตผู้พิพากษาศาลฎีกาได้โพสต์เอาไว้ก่อนหน้านี้ว่าการฟ้องของคุณหญิงสุดารัตน์เนี่ยนะครับกับทีมงานของไทยสร้างไทยนั้นน่าจะผิดประเด็นผิดศาลเสียแล้วล่ะครับ ก็ต้องทำอย่างที่คุณเปลวสีเงินว่าหรือไม่ไปซื้อด้ายซื้อเข็มเตรียมเย็บหน้าเอาไว้เพราะงานนี้ถ้าทางแล้วน่าจะแหกไปตามๆกันครับ